สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารับชมมีดหลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อรุ่งนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้เพิ่งได้มาใหม่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เพราะน้ำลงไปกราบหลวงพ่อรุ่งที่วัดนะคะ วัดหนองศรีนวลนครสวรรค์ ค่ะ ไม้ก็สวยเงางามมากค่ะ ทุกท่านเป็นทรงแบบว่า ด้ามเป็นทรงนี้ค่ะ ฝักก็รัดด้วยอลูมิเนียมค่ะปิโตค่ะ ทุกท่าน สวยมากค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มารับชมข้างในกันค่ะ กันก็ด้วยรัดด้วยอลูมิเนียมค่ะปินโตนะคะ ทุกท่าน ใบมีดนี้เป็นเรดค่ะเรดขาวนะคะ เป็นไม่ เรดนี้แต่ว่า ไม่มีสนิม บางเล่มก็จะเป็นเหล็กกับเหล็กผสมมวลสารเข้มขลังนะคะ แต่อันนี้เป็นเลดนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ รัดด้วย เหล็กอลูมิเนียมขาปินโตนะคะเนี่ยมวลสารจะอยู่ในนี้แล้วท่านก็จะปลุกเสกนี่ค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มีดยังแข็งแรงค่ะ นะคะ เข้มขลังแข็งแรงศักดิ์สิทธิ์อยู่เช่นเดิมค่ะ ใครได้ มีบุญบารมีบูชาไปไว้ติดบ้านติดตัวติดรถนะคะ นี่ค่ะ ลายเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านลายโบราณ ศิลปะพื้นบ้านนะคะร่องเลือดนี้คือลึก ค่ะ สวยงามมากนะคะ ค่ะ สวยงามมาก ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ศิลปะพื้นบ้านค่ะ ทุกท่านลายนี้คือแบบว่า ช่างคิดค้นทำลายออกมาแล้วก็ให้หลวงพ่อปลุกเสกนะคะ หลวงพ่อรุ่งปลุกเสกแล้วก็มีรอยจาน แล้วก็มีฝังตะกรุดด้วยค่ะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ทุกท่านจะรอเห็นไหมคะรอยนี่ค่ะฝังตะกรุด นี่ค่ะ นี่ค่ะฝังตะกรุดนะคะ แล้วก็รอยจาน ค่ะ นี่ฝังตะกรุดนะคะ ทุกท่านเนี่ยนี่ค่ะ เขาจะฝังไว้ตรงนี้แล้วก็จะเป็นรอยจานแล้วก็มาฝังตะกรุดตรงนี้ค่ะ มีหลายดอกนะคะ ทุกท่านมีหลายดอกกับตะกรุดอยู่หลายดอก สอง ทั้งหมด5-6 ดอกนะคะ ทุกท่าน ฝังตะกรุด6 ดอกนี่ค่ะรอยฝังนะคะ ถ้ามองข้างบนสันมีดจะไม่เห็นชัดค่ะ แต่รอยนี้รอยฝังตะกรุดไว้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ลายเดิมๆอยู่เลยค่ะลายแบบยังแบบว่าดูสวยงามดูแบบ ศักดิ์สิทธิ์มีดอันนี้คือเขาเก็บไว้ค่ะใส่กระเป๋าติดตัว บูชาติดรถติดบ้านแล้วก็เราเวลาเราเดินทางไป ไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืนหรือว่าไปค้าขายค่ะไปขายของอย่างนี้นะคะ ก็บูชาติดตัว เอาไปไว้ที่ร้านนะคะไปไว้ที่ร้านบูชาไว้ที่ร้านที่เราไปขายของนะคะ บางทีเจอสิ่งไม่ดีลมพัดลมเพหรือว่า เราไปขายต่างที่ต่างถิ่นเนาะ ก็มีหลวงพ่อรุ่งติดตัวพกมาแบบ ให้ปกปักรักษานะคะ ให้ท่านปกปักรักษาทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรือง ค่ะ ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะทุกท่านถ้าคนไหนค้าขายนะคะน้ำแนะนำให้ เช่าหลวงพ่อรุ่งนี่ค่ะติดกระเป๋า ติดกระเป๋าตะพายกระเป๋าเป้ค่ะ หรือว่าเราเอาไปใส่ตรงกระเป๋าที่เราค้าขายเก็บตังค์นะคะทุกท่าน โอเคเอาไปแบบว่าเนาะให้เป็นสิริมงคลทำมาหากินขึ้นค่ะ สวยงามมากนะคะทุกท่านถ้าใครมองหาอยู่มีใจรักแล้วก็ ศรัทธา โทรมาหาน้ำได้เลยนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่านเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน โทรมาหาน้ำทักทายคุยกันได้เลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะอันนี้ยุบต้นค่ะขออภัย ยุบต้นด้ามรวมฝัก8 นิ้วครึ่งค่ะทุกท่านเฉพาะใบมีด นี่ก็5 นิ้วกว่า5 นิ้วกว่าๆนะคะทุกท่าน5 นิ้วครึ่งเนาะ ค่ะ อันนี้คือถ้าใครนิยมหรือใครอยากบูชามีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านก็คือเล่มนี้เลย ค่ะ เล่มนี้เลยสวยงามมากแล้วก็ ไม่ว่า ฝักหรือว่าด้ามนี่คือแบบ ยังเดิมๆอยู่นะคะยังคงความแบบ รักษาแบบเดิมๆอยู่เลยแต่ว่าตรงเนี้ย ตรง ฝาทองฝาบาทตรงนี้ขาดค่ะทุกท่านก็ คุณปู่ก็จะใช้ ได้นี่ค่ะมารัดสมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะทองฝาบาทนะคะทุกท่าน เหล็กดำค่ะตรงกัดนี้เหล็กดำอันนี้ทองฝาบาท ก็จะขาดอยู่2ค่ะ อันนี้มีอยู่4กันแต่ว่าขาดไป2ก็จะซ่อมแซมขึ้นมาจะ ชำรุดนะคะชำรุดที่2เรามารับชมข้างในกันนะคะ นี่ค่ะความเก่าความแก่ได้มาอย่างไรน้ำก็ <laughs> จะให้ทุกท่านได้ชมแบบนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแตกจะร้าวนี่คือแบบว่าเป็น ยุบต้นๆนะคะ ทุกท่าน น้ำบอกได้เลยยุบต้นๆเพราะว่าดูความเก่าความแก่แล้วดู ค่ะ โพเต็มใบนะคะ อันนี้โพเต็มใบนะคะ รอยเลือดก็ลึกแล้วก็อันนี้กระดูกงูนะคะ เม็ดเป็นเม็ดอันนี้ละนี่กระดกดอกไม้นะคะ ทุกท่านกระดกดอกไม้ โพเต็มใบค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามแบบลายยังแต่ว่ายังลึกนะคะ นี่ค่ะ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ข้างค่ะ ยังแข็งแรงแน่นหนาไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านอันนี้คือแบบ ใบมีดเนี้ยแบบว่าเก่าแก่แล้วก็ คุณตาท่านเก็บไว้ เก็บแต่ไม่ได้เอามากรีดหรือว่าไม่ได้เอามาใช้อะไรสมบุกสมบันนะคะ เก็บพกติดตัวค่ะ ติดกระเป๋าติดตัวท่านค่ะ เอาบางทีก็สมัยก่อนก็อาจจะไม่มีกระเป๋าตะพายแล้วก็เอาใส่ขม้า ใส่ผ้าขม้าพันๆแล้วก็ใส่เอวแล้วคาดเอวไว้ค่ะ ค่ะ มีดนี้ก็คือแบบว่าเก่าแก่มากๆอะค่ะ นี่ค่ะเหล็กนี่ก็คือเหล็กศักดิ์สิทธิ์เหล็กอาถรรพ์ค่ะ ถ้า ผสมมวลสารนะคะ ทุกท่านจะเป็นเหล็กเงา เงาดำค่ะ ดูรู้ว่าเป็นเงาดำแล้วก็เหล็กศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เข้มขลังสมัยก่อนเนาะเขาจะหาเหล็กที่ศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์ มาหล่อหลอมขึ้นแล้วก็จะมาตีเป็นมีดค่ะ เราให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะคะ ทุกท่าน ค่ะ อันนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ชอบแบบเก่าๆยุบต้นๆเลยก็โทรมาหาน้ำได้นะคะ สามารถที่จะบูชาไปติดตัวติดบ้านหรือเอาไปไว้ที่รถนะก็ได้นะคะ ทุกท่านไปไหนมาไหนเดินทางแล้วก็ จะได้ปกปักรักษา ค่ะ เอาไปทำน้ำมนต์อาบ เอาไปทำแบบว่า กินก็ได้ค่ะ เอาไปทำน้ำมนต์กินอธิษฐานจิตนะคะ บางคนแบบให้หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ บางครั้งบางคนก็ดวงตกนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ ถ้าใครมองหาอยู่นะ โทรมาหาน้ำได้เลยค่ะ ทุกท่าน ปราบพวกผีปีศาจวิญญาณเนาะหลวงพ่อเดิมท่านศักดิ์สิทธิ์ทางด้านพุทธคุณ ทุกด้านนะคะ พุทธคุณทุกด้านเลยหลวงพ่อท่านปกปักรักษานะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนี้คือแบบ สูงส่งมากค่ะ บารมีสูงส่งมากค่ะ ทุกท่าน ถ้าใครได้ไปครอบครองแล้วก็ทำมาหากินขึ้นดวงไม่ตก แล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น ทุกๆด้านนะคะ ทุกท่าน ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ